ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับ ที่นักปั่นจักรยานชอบมากันนะครับเป็นภูเขานะมองเห็นนะครับทิวทัศน์ของจังหวัดสงขลานะครับ อยู่ตอนนี้อยู่ด้านหลังของ มอนะครับ อยากให้ดูมีแล้วบรรยากาศเป็นไงบ้างนะครับ พอปั่นขึ้นมานะครับเอาละครับ เราขึ้นมาประมาณสักระหว่างถนนบุตรกันนะครับ กับถนน เส้นที่มา โรงเรียนพิทยาคมนะประมาณสี่กิโลเองนะครับ ระหว่างทางครับทำเป็นถนนสองเลนนะครับ ก็เข้ามาได้เลยนะครับ ที่นี่บรรยากาศร่มรื่นมากเห็นนะ เหมือนเราอยู่ต่างประเทศนะครับภูเขาสวยงาม มาตั้งแต่เช้าๆนะครับ เช้าๆบรรยากาศที่นี่ก็มีหมอกนะครับ แล้วก็ตอนเย็นครับมาดู ดวงอาทิตย์นะครับตั้งเช้าตั้งเย็นครับมาดูได้เลยครับวันอาทิตย์อาทิตย์ตกนะครับ สวยงามมากครับที่นี่ ข้างล่างยังทำ ปลูกต้น อะไรเนี่ย ต้นกล้วยบ้างต้น หลายๆต้นนะครับประชาวบ้านนะครับ แต่ว่าข้างบนนะครับเรามองเห็นวิวนะครับ สวยงามนะครับ เห็นภูเขา อลังการมากนะครับ เราก็สามารถมาเที่ยวได้ครับเส้นนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวนะครับผมดูจากแผนที่ให้นะครับ เอาละครับ ก็อย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe รุ่งพลัสด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าบริเวณนี้อยู่ที่ไหนนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ก็คือเสียได้ว่าคนเนี่ยตรงบริเวณนี้เป็นดินหมดแล้วนะ เพราะมีนักปั่นจักรยานครับ มาแวะถ่ายวิวนะครับ ถ่ายวิว แล้วก็ตอนเช้าๆนะครับ คุณจะได้บรรยากาศจากธรรมชาติเยอะแยะครับ มีหมอกนะครับ บริเวณนี้จะเป็นแบบปกคลุมด้วยหมอกเหมือนเราอยู่เชียงใหม่นะครับ ที่แต่ว่าไม่ใช่ควันของอินโดนีเซียนะครับ ก็ขอบคุณครับ นะครับ ก็บริเวณนี้นะครับ ผมยืนอยู่นะครับ ตอนนี้ใช้เน็ตยัง ยังน้อยอยู่นะฮะ อ้าวตั้งแต่เส้นระหว่างบุญตกันนะครับ แล้วก็ไปเส้นสาม ศูนย์ศูนย์ห้านะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมจะไปเส้นนะครับ ผมเมื่อกี้ผมมาจากบุญตกันนะครับ ผมจะไปเส้น นี่ครับสามศูนย์ศูนย์ห้านะครับ ซึ่งมาจากเส้นโรงเรียนพิทยาคมนะครับ ก็คือ ออกจาก บุญญาคมครับมาถึงอีกเส้นนึงคือตรงวัดพอดีนะครับ ก็มาได้เลยก็ต้องเที่ยวที่นี่นะครับ เดี๋ยวบอกพิกัดไปให้แล้วกัน นี่นะครับ พิกัดนะกดไปได้เลยนะครับ พิกัดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตั้งแต่บุตรการไปถึงท่าข้ามนะก็จะบอกเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับที่นี่ พอยืนปุ๊บเราจะมองเห็นเขานะครับที่อยู่ตรงข้ามหน้าข้างหน้าเรานะครับ เห็นว่าบริเวณแถบนี้นะครับ ข้างหน้านี้นะฮะก็โอเคนะอย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe อุ่นพลัสด้วยนะครับ ขอบคุณครับ